ศาสตราจารย์ดร.กำพล ปัญญาโกเมศรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยและประธานฝ่ายวิชาการเปิดเผยในไลฟ์พรรคสร้างอนาคตไทยเปิดแพ็กเกจคืนชีวิตเกษตรกรไทยเมื่อวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาระบุว่านโยบายทุกอย่างไม่ได้เกิดจากการคิดขึ้นมาลอยๆเรารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเราดูข้อมูลมีการนำงานวิจัยมาสนับสนุนเพื่อออกเป็นนโยบายที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ปัญหาได้จากการลงพื้นที่สรุปได้ว่าปัญหาของพี่น้องเกษตรกรไทยสรุปออกมาได้เป็น3เรื่องของ3น คือหนี้เกษตรกรในปี 2564 มียอดกว่า 6 แสนล้านบาทโดยเฉลี่ยต่อครัวเรือนจะประมาณ 3 แสนบาทน้ำ 58% ของพื้นที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรได้หนังสือเอกสารทำกิน 40% ของครัวเรือนไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินต้องเช่าที่ดินเพื่อทำการเกษตรซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัญหาหลักของเกษตรกรไทยและอีกส่วนคือการที่ทุกคนมองว่าเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่เสี่ยงสูงผลตอบแทนต่ำเป็นเพราะว่าเกษตรกรยังเน้นทำการเกษตรเชิงเดียวยังพึ่งพิงพืชเศรษฐกิจแค่ประมาณ6ตัวซึ่ง 20-30 ปีที่แล้วก็มีพืชเศรษฐกิจอยู่6ตัวได้แก่ข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยยางพาราและปาล์มน้ำมันเลยทำให้หนี้ไม่พ้นกับความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดขึ้น